สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมปั่นจักรยาน ออกจากลำพูนตั้งแต่ ประมาณ 7 โมงเช้านะครับเนาะ ปั่นจากดอยติ ผ่านตัวเมืองลำพูน แล้วก็ผ่านมาทางเส้นริมปิงนะครับเนาะ แล้วก็ ริมปิงแล้วก็ข้ามน้ำปิง ข้างๆตัวนี้เป็นน้ำปิงนะครับ ข้ามน้ำปิงเสร็จแล้วก็ เลี้ยวขวาเลียบน้ำปิงขึ้นมาเรื่อยๆ เลาะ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 น้ำปิงขึ้นมา ก็ ถึง กาดฝรั่ง ประมาณ สัก10 โมงนิดๆนะครับเนาะ ก็ตามระยะทาง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ครั้งแรกก็ปั่นจักรยานมาครับ เอาให้เพื่อนๆดู ตามนี้เลย ผมกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ขอเวลากาแฟแป๊บหนึ่ง ผมพกถุงนี้มาด้วยนะครับ เมื่อกี้แวะซื้อสโคน เนาะในถุงนี้ผมก็จะมีน้ำเปล่า มีแก้ว เนาะ มี กระป๋องแก๊ส มีกาแฟ กาแฟนี่เป็นกาแฟที่ผมคั่วเองนะครับ เม็ดของปางขอน คั่วกลางครับผม แล้วก็ มอคค่าพอต เหนื่อยครับ เมื่อกี้แวะกิน หมี่เหลืองเรียบร้อยแล้วครับหมี่เหลืองแห้ง หมี่เหลืองแห้ง หมูกรอบ ขาหมู 80 บาท อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับเนาะอาจจะตกหล่นอะไรยังไงก็ขอ อภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำปิงเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ เอาตรงไหนก่อนดี ออกกำลังกายกันบ้างนะครับเพื่อนๆ คือในวันปกติเนาะผมก็จะทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น5 โมงบางครั้งก็จะไปวิ่ง แต่ช่วงสัก6 เดือนหลังที่ผ่านมานี้นะผมก็ไม่ได้วิ่งเลยนะครับ คืออาจจะด้วยเรื่องงานหรือว่าเรื่องอากาศร้อนจริงๆเรื่องงานเนี่ยเป็นข้อแก้ตัวดีกว่าครับจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเราหาเวลาที่จะวิ่งได้มันก็วิ่งได้นะครับแต่อย่างที่บอกคือพอมันร้อนเนาะ อย่างที่ผ่านมานะครับเนาะช่วงกุมภามีนาเนี่ยมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยถามว่าผมไม่ค่อยสู้กับอากาศร้อนครับพอเจอร้อนจริงๆเนี่ยพอตอนกลางวันเราเพลียตอนบ่ายช่วงเย็นๆมาเสร็จเนี่ยผมก็จะหลับละ ไม่ใช่หลับครับคือเพลียละ มันก็เลยไม่ค่อยอะไรสักอย่างเลย แล้วก็ อันนี้กาแฟคั่วเองนะครับขออนุญาตโฆษณานิดนึงใครสนใจก็ได้นะครับ ผมขายกิโลละ400บาท แก้ไข420นะครับ ส่วนท่านเน้นถูกจริงๆเลยก็มีนะครับ อันนั้นคือสำหรับซุ้มกาแฟเลยคือเน้นสู้นมอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนั้นนี่ผมอาจจะประมาณสัก300หรือต่ำกว่า300จริงๆปั่นมาตรงนี้เสร็จนะครับมันพอมันออกมาเสร็จเนี่ยมันได้เหงื่อครับพอได้เหงื่อเสร็จเนี่ยสมองมันปลอดโปร่ง วันนี้พรุ่งนี้คือวันที่พรุ่งนี้ก็ทำงานเสร็จก็ มันก็สามารถที่จะทำงานได้ด้วยแบบจิตใจที่โปร่งใสอย่างนี้ดีกว่าครับ เรื่องขั้นตอนการชงมอคค่าพอตนี่ผมคงไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ เพื่อนๆคงเป็นกันหมดแล้วนะครับเนาะ หยาบละเอียดไม่มีสูตรนะครับเอาที่ชอบ เหมือนเราทำกับข้าวครับบางคนชอบเค็ม บางคนชอบ รสชาติกลางๆบางคนชอบหวาน ถามว่ากินหวานผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าเรากินแล้วมีความสุขก็กิน จริงๆวันนี้ผมก็ครึ่งๆอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่ฝนตกจริงๆผม ก็คงไม่ได้มาปั่นละ ตัวนี้ผมใส่เลขคลิกนะครับผมปรับไปอยู่ที่32คลิก ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปตัวนี้เสร็จเนาะ ผมโรงกลึงทรัพย์ทวีลำพูนนะครับ หรือไปดูที่ Facebook ได้เลยนะครับ Facebook นะครับโรงกลึงทรัพย์ทวีลำพูนเพื่อนๆท่านไหนสนใจเครื่องคั่วกาแฟนะครับ ตั้งแต่มือหมุนเนี่ย150กรัมใช้กับเตาแก๊สกระป๋องเนาะ ไปถึง400กรัมมือหมุน400กรัมติดมอเตอร์1กิโลถูก1กิโลเริ่มต้น1กิโลตัวแพง 600 กรัม เอ้ย 600 กรัม 300 600 กรัม 1 โล 3 โล 5 โล 10 โล 15 โล 15 โล 20 โล รวมถึง modify เครื่องคั่วกาแฟนะครับ เครื่องคั่วกาแฟของเพื่อนๆเป็นเครื่องเก่าเนาะ ไม่ว่าเป็นเครื่องใน เครื่องนอก ต้องการที่จะปรับปรุงเนาะ สมมุติว่าใช้มาประมาณสัก 10 กว่าปีละ หรือต้องการปรับปรุงหรือเสียนะครับ ลองทักมาดูก่อนก็ได้นะครับ LINE ID ผมเนาะ ใช้กับเบอร์โทรเหมือนกันเลยนะ ID LINE กับเบอร์โทรนะครับ 063 969 4639 เรียบร้อยครับ 16 คลิก อันนี้คือสโคน 28 บาท ซื้อที่ริมปิงครับ ผมเอาแผ่นกรองมาด้วยนะครับ แต่แผ่นกรอง เดี๋ยวค่อยราดน้ำอีกทีนึง เพื่อนๆมาลองได้นะครับ ลองเครื่องคั่ว ถ้าได้ผ่านมาที่ลำพูนนะครับ ตรงดอยติ ทักผมมาก่อนนะครับ 063 969 4639 ทักมาได้เลยครับ ส่วนที่ไม่แน่ใจนะ ที่ไม่แน่ใจว่า เอ้ย ผมมีตัวตนไหม หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ผมแนะนำนะ ได้เบอร์โทรผมเสร็จเนี่ย วันจันทร์เนี่ย โทรมาก่อน แล้ววิดีโอคอลคุยเลย เพื่อนๆอาจจะขอดูสเปคก่อนก็ได้ครับ ถ้าไม่แน่ใจเรื่องสเปค หรือไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์อะไรหลายๆอย่างเนี่ย วิดีโอคอลเลยดีกว่า เผื่อเครื่องตัวอย่างมีที่โรงงานผมเนาะ ไม่ใช่โรงงานครับ เป็นโรงกลึงดีกว่าครับ เพื่อนๆอาจจะ ก็สามารถที่จะวิดีโอคอลเพื่อที่จะคุย ขอดูสเปค ขอดูอะไรหลายๆอย่างได้เลยนะครับ มีสักชุดติดไว้ก็ได้นะครับ สนใจกาแฟทักมาได้นะครับ ปางขอน ทำเครื่องคั่วเอง ชงเอง คั่วเอง กินเอง เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อย แต่สนุกครับ ออกกำลังกายถึงผมถึงบ้านเย็น เดี๋ยวจากนี้เสร็จผมก็จะกลับไปเลย ผมเอาราดน้ำเอานะ ไม่มีน้ำร้อนนะครับ จริงๆจริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ ปกติผมไม่ใส่นะครับ ถึงตอนนี้ผมปั่นรถมาได้อยู่ประมาณ 45 โลแล้วครับ กลับถึงบ้านกลับถึงที่โรงงานผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะประมาณสัก 75 โลน่าจะได้ครับ ผมปั่นมาเรื่อยๆนะครับ มันจะอยู่ที่โซน 2 หัวใจนะครับ มันจะอยู่ที่โซน 2 มาตลอดเลย ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ แต่ ผ่านสักช่วง 2-3 วันมานี่หลังจากเลิกงาน 5 โมงเสร็จผมก็ไปวิ่งนะครับ มันเหนื่อยมันขี้เกียจวิ่งแต่เวลาวิ่งตอนเย็นแล้วรู้สึกสบายครับ สดชื่น ไฟติดหรือยังเอ่ย อ่ะติดแล้วครับ ตรงนี้ มันเป็นเหมือนกับเป็นที่พักริมทางนะของ เทศบาลตำบลแม่สบแม่ข่า เมื่อกี้ผมเพิ่งทานข้าวทานหมี่เหลืองแห้งเสร็จนะครับเนาะ โรงหมี่หอมหวน รสชาติใช้ได้บรรยากาศดี เพื่อนๆผ่านมาก็ทักได้นะครับ ผมไปที่ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตครับ หรือว่าภาษาแถวเหนือเขาเรียกว่ากาดฝรั่งนะครับเนาะไปซื้อของใช้อยู่ที่เป้ท้ายรถครับ ตอนนี้ก็รอเวลาครับ เหนื่อยกับการทำงาน แต่ว่าก็ผมก็หาอาศัยเวลาตอนเย็นนะครับที่จะ relax วิ่งบ้างอาทิตย์ที่ผ่านมาหมายถึงปกติทุกอาทิตย์เนาะผมก็จะอยู่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำนั่นทำนี่เล็กๆน้อยๆนอนพักผ่อน แต่ว่า น่าจะสัก 4-5 เดือนแล้วครับรอบนี้ถึงได้ออกมาปั่นเป็นรอบแรกเนาะ พูดถึงเรื่องเครื่องคั่วกาแฟนะครับก็กลับมาเรื่องเดิมนะว่าอาชีพผมคือทำเครื่องคั่วกาแฟแล้วก็ทำงานอะไหล่ส่งกับในนิคมที่ลำพูนเนาะ เพื่อนๆอยากได้เครื่องคั่วกาแฟทุกอย่างนะครับเราไม่ว่ากันว่าเครื่องในเครื่องนอกดีนะ เพื่อนๆมาเอาข้อมูลจากผมไปก่อนเทียบกับเมืองนอกเทียบกับเจ้าอื่นถ้าคิดว่ามันโอเคสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลตัดสินใจ งานผมเป็นงานทำตามสั่งเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็น burner อยากได้แบบไหนชนิดของถัง เหล็กสแตนเลสเหล็กหล่อ1ชั้น2ชั้นต่อคอมไม่ต่อคอมวัดอุณหภูมิกี่จุดอะไรยังไงทำสีสแตนเลสเป็นไซโคนเป็นถังดักกาก ติดเป็น differential pressure gauge ได้หมด ไม่ว่าจะเป็น burner tube เป็น blue flame เป็น KB เป็นอะไรได้หมด ล่าสุดมี inbox ปกตินะมันจะมี inbox เมื่อวานมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง inbox มาหาผมเมื่อวานเย็นแล้วนะครับ ได้ละ เมื่อวานมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับ inbox มาผมตอนเย็นเนาะ ว่าปกติเนี่ยเขาสนใจเครื่องคั่วกาแฟขนาด3กิโลกรัมเนาะปกติเครื่องคั่ว3กิโลเนี่ย ผมจะขายอยู่ที่ เริ่มต้นเนาะไปราคาเริ่มต้น 125,000 นะครับแต่ลูกค้าตั้งโจทย์มาเลยคือเขามีงบอยู่100,000ถามว่าทำได้ไหม ได้ ผมก็ตอบเขาไปเลยนะครับเดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้ผมเปิดงานเสร็จผมจะทำใบเสนอราคาและส่งให้กับเขา ให้เขาเห็นก่อนว่าในราคา 100,000 เนี่ยที่เขาจะเอาเนี่ย มันจะได้อะไรไปบ้าง ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นคั่วกลางนะครับซิตี้ เขามีงบอยู่ 100,000 ทำได้ไหมทำได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปให้รายละเอียดกับเขาก่อนว่าในราคา 100,000 เนี่ย เขาจะเอาอะไรไปบ้าง แล้วก็ ลูกค้าที่ทักผมมานะครับเมื่อวันเสาร์เนาะ ว่า จากเชียงใหม่ที่จะเข้ามาดูเครื่องคั่วกาแฟ3 กิโล ตัวที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้นะครับเนาะเป็นของลูกค้าผมจำจังหวัดไม่ได้แต่เป็น3 โลนะครับตัวนี้เป็นตัว option กลางค่อนต่ำมันจะมี temp อยู่1จุด อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะขอ test อีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้เจ้าของดูแล้วเดี๋ยวผมจะทักพี่ไปนะพี่ที่เชียงใหม่ที่จะมาดูเครื่องนะครับเนาะส่วนลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่ทักมาตอนที่ผมกำลังขี่จักรยานเนาะก็เขาสนใจ3 โลกับ5 โล เขาจะซื้อให้ ลูกชายของเขา อร่อย ตัวนี้มันเป็นตัว ใช้ได้แล้วครับ ถามว่าที่ผมกินกาแฟแล้วผมว่าใช้ได้หอมอร่อยไหมอร่อย ส่วนตัวผมเนาะตัวนี้มีกลิ่นออกไปทาง ดอกไม้นิดๆตัวนี้ ผมใช้สารของผมใช้สารดรายเอานะครับ ส่วนตัวผมว่าเนาะ ถ้ามันเป็น Moka Pot เนี่ย2 cup เนี่ยน้อยไปนิดนึง ส่วนตัวผมนะครับ3 cup หรือ4 cup เนี่ยกำลังดีเลย3 cup ตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ย3 cup เอ็กเพรส ผมกินแป๊บๆเนี่ย เหลือครึ่งหนึ่งครับ กาแฟตัวนี้ มันไม่ได้ขมนะครับ เพราะว่าผมคั่วซิตี้เนาะ มันจะได้รสชาติออก เปรี้ยวทำไมผมชอบที่มันเปรี้ยวๆ ผมไม่ชอบกินกาแฟขม เพราะว่าขมน่ะชอบนะครับ แต่ว่าขอให้มีเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่าพอมันได้เปรี้ยวเนี่ย มันจะได้อะไรที่มันสดชื่น เดี๋ยวรอบต่อไปนะ มอคค่าพอตตัวเนี้ย ผมจะปาดเอา มะนาวฝานมาด้วย พอเอากาแฟเข้าใส่ตรงบาสเกตมันเสร็จใช่ไหมครับ เอามะนาวเนี่ย แปะไว้สักแว่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง แล้วก็ปิดดูลอง ผมอยากจะลองดูว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง กินกาแฟไปสัก ไม่ถึง5 อึกมั้งครับ จะหมดละ สักคน ถามผมเนาะ มันก็อร่อยนะ แต่ texture มันไม่ค่อยได้ครับ พอมันลงปากไปเสร็จมันอร่อยนะ แต่ว่าตัว texture หมายถึงตัวเนื้อสัมผัสของ แป้งไม่ได้ ไม่ใช่ว่าผมไม่กินไม่ได้นะ ผมกิน ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ว่าลิ้นจะเข้ครับ คือกินได้หมด เพื่อนๆสนใจกาแฟทักมาได้นะครับ เครื่องคั่วกาแฟ แนะนำให้มาดูก่อนดีกว่าครับ เพื่อนๆจะซื้อเครื่องคั่วกาแฟเนี่ย ในราคาหัวหมื่นหัวแสนเนี่ย มาดูมาลองก่อน อยู่ต่างจังหวัด ผมว่าวิดีโอคอลหาผมเนี่ยง่ายสุด เนี่ยเห็นไหมครับ สนุก หมด อร่อย เดี๋ยว ผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับเนาะแล้วก็ มีอะไรก็ ทักมากันได้เลยนะครับ ยินดีบริการทุกระดับประทับใจ อีกนิดนึง เดี๋ยวประมาณสักวันจันทร์นะครับเนาะ ผมจะไป service ทีมผมจะไป service ตู้อบลมร้อน ที่บันทิ มีปัญหานิดนึงไป service มันเป็นงานผม คือเราขายให้เขาไปเสร็จเนี่ย เราก็ต้อง service ให้เขา ส่วนวันอังคาร ไม่อังคารก็พุธนะครับ ผมจะไป ห้วยชมพูปางขอนี่แหละ ไปหาลูกค้าผมท่านหนึ่ง เขาซื้อเครื่องคั่วกาแฟของผมไป อินเวอร์เตอร์มีปัญหา อินเวอร์เตอร์มีปัญหา อินเวอร์เตอร์เนี่ย ถ้าเกิดในกรณีที่ใช้ในเอา บนดอยเอางี้ดีกว่านะครับเนาะหรือที่ไหนก็ได้ที่ว่า ปลายทุ่งตรงไหนก็ได้ที่ว่ามันมีปัญหาเรื่องไฟเนี่ยครับไฟตกกระแสไฟไม่นิ่งเนี่ยอินเวอร์เตอร์จะมีปัญหาเลย ถ้าอินเวอร์เตอร์มีปัญหาคือ ไฟตกตัดบ่อยๆเนี่ยอินเวอร์เตอร์จะเสีย ผมแนะนำให้ซื้อตัว stabilizer คือตัวทำให้กระแสไฟมันนิ่งดีกว่าปรับกระแสให้มันนิ่งอินเวอร์เตอร์มันจะได้ไม่เสีย เอาง่ายๆเลยเพื่อนเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเลยเนี่ย ที่มันเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มอเตอร์มันไม่มีอิเล็กทรอนิกส์เนาะมันให้คือไฟฟ้า มอเตอร์เนี่ยเวลามันไฟมันตกมันวูบวับวูบวับเนี่ยมันก็แค่อึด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 แล้วมันก็ทำงานต่อ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์จริงๆเนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์เพื่อนๆเคยเห็นไหมเวลาไฟมันตกวูบไม่ได้ไฟดับนะคอมพิวเตอร์จะ shutdown เลยเหมือนกันครับอินเวอร์เตอร์มันจะ shutdown shutdown บ่อยๆ ไม่ว่าดีมันจะเสีย ก็แนะนำตัวนี้ไว้ด้วยสอง อีกอันนึงก็คือ ไม่วันจันทร์เอ้ยไม่วันอังคารก็วันพุธเนี่ย ผมจะไปบ้านห้วยชมพูไป service เครื่องคั่วกาแฟ 5 โล จะเตรียมอินเวอร์เตอร์ไปด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะเสียครับ ของลูกค้าท่านนี้เขาปรับรอบได้ ลูกค้าท่านนี้ ได้แชมป์กาแฟ ที่สาม ที่สาม ผมไม่บอกชื่อดีกว่า ผม แล้วก็ ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์ จะไป ป่าเมี่ยง มีลูกค้าอยู่สองท่าน ซื้อเครื่องคั่วกาแฟผมไป เครื่องของเขามีปัญหาเรื่อง blue flame มันติดแดงนิดนึง ผมก็จะไปดูก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าได้นัดเขาไปละ ก็ขออนุญาตไม่ได้เอ่ยชื่อลูกค้าดีกว่าเนาะผมเชื่อได้เลยนะครับว่า เพื่อนๆที่ทานกาแฟเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ย ต้องได้เคยทานกาแฟที่คั่วออกจากเครื่องคั่วกาแฟของผม ผมขายเครื่องคั่วไฟ ไปเยอะมากทั่วประเทศ เจ้ากาแฟดัง ๆ หลายที่เลยนะ ผมไม่เอ่ยปากดีกว่า ที่มันเป็น specialty ที่เขาเป็น specialty อยู่แล้วนะครับ เป็นคิวแล้ว ส่วนหนึ่งเขาก็ใช้เครื่องคั่วกาแฟของผม ท่านไว้ใจเถอะ ซื้อจากกาแฟจากเครื่องคั่วกาแฟของผมไป เครื่องคั่วกาแฟผมมันไม่ได้ว่าดีที่สุดนะครับ แต่ผมรับประกันได้ว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยผม service ให้ เพราะว่าซื้อเครื่องคั่วกาแฟเนาะ บางครั้งเนี่ยเราต้องการการ service ที่ดี เอาละ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปั่นจักรยานต่อ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็มีความสุขกับ วันพักผ่อน นี่เดี๋ยวรอบหน้าผมนะ รอบหน้าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอา อะไรนะ เครื่องคั่วกาแฟมือหมุนมาคั่วเลยดีกว่า คั่วเสร็จ บด แล้วก็ชงเลย ไม่ต้องดีแก๊ส แล้วก็ต้มมาม่า ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปปั่นก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ